พูดคุยแบบเปิดใจเลยกับพี่นาง ศิริพร อำไพพงษ์คือตั้งแต่โควิดเนี่ยแฟนๆถามถึงเลยนะ
ค่ะ ใช่
พี่นางไปไหนพี่นางทำอะไรอยู่ช่วงนี้คุณผู้ชมค่ะแม้แต่ออนไลน์จับไมค์ก็ยังไม่ค่อยได้เห็นเลยนะคะหลายคนใจตุ้มๆต่อมๆเอ๊ะหรือว่าพี่นางจะพักยาวหรือเปล่า
หายไปไหนมา อืม
อา
คิดถึงพี่นางตอนหน้าห้างเหลือเกิน
อืม ใช่ ช่วงหลังแกชอบทำบุญด้วยไง
ค่ะ
อะไรประมาณนั้น
หรือแบบว่าจะละทางโลก อะไรอย่างเงี้ย หลายคนพูดแบบนั้นน่ะคุณผู้ชม
เออบันเทิงไทยรัฐไม่รอช้าคุณผู้ชมค่ะก็เลยนี่ขอสอบถามสายตรงไปเลยนะคะมีโอกาสก็ได้สัมภาษณ์พิเศษจากพี่นางเนี่ยแหละค่ะตั้งแต่มีสถานการณ์โควิดพี่นางบอกโอ้ก็ฉันเนี่ยก็กลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเกิดจังหวัดอุดรธานีพี่นางเนี่ยบอกว่าเอาฉันก็มีความสุขมากๆเหมือนกับแบบได้ย้อนเวลาสมัยที่ตัวเองยังเป็นเด็กอยู่ได้อยู่กับบ้านได้อยู่กับนาได้อยู่กับไร่ค่ะใครที่เป็น
อืม อืม
เอฟ ซี นะของพี่นางเนี่ยใครที่ตาม Facebook เนี่ย
เก็บเห็ดเนาะอืม
บอกเลยว่าพี่นางสวมบทเป็นสาวชาวไร่ชาวสวนแทบทุกวันเลยคุณผู้ชมค่ะ
ของจริงอะตัวจริงเลย
อันนี้คือยูนิฟอร์มหลักนะจ๊ะใส่เสื้อกันแดดจ้ะแล้วก็หมวกใหญ่ๆใบหนึ่งกันแดดด้วยเออนะคะก็เป็นวิถีชาวบ้านจริงๆคุณผู้ชมจริงอยู่ที่โควิดเนี่ยทำให้ทุกคนได้รับผลกระทบนะแต่พี่นางบอกว่าสำหรับตัวพี่นางเองนะก็คิดว่าได้เป็นการกลับมาใช้ชีวิตที่เรียบง่ายค่ะ
ใช่ อืม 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 ชอบ กินนะ อืม
และแถมเหมือนพี่แจ๊คพูดเลย
ค่ะ
มีเวลาว่างได้ไปทำบุญเยอะแล้วก็ทำให้จิตใจเนี่ยมันมีความสุขค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงคนมีความสุขแบบพี่นางกันค่ะ
ใช่
พี่นางไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลย หนึ่งไม่ได้รับผิดชอบหางเครื่องแดนเซอร์ ไม่รับผิดชอบวงเหมือนแต่ก่อน ก็เลยกลายเป็นอาจจะเป็นดวงหรือโชคชะตา ชี้ทางมาทางนี้โอ้โหปลูกต้นไม้เต็มเลยค่ะ
ค่ะ
ดอกทานตะวันเต็มบ้านเต็มนาเลยค่ะ
ค่ะ
พี่นางชอบดอกไม้อยู่แล้วนะคะ คือถ้าเราสบายใจที่ไหนเราก็อยู่ที่นั่น
โอ้โฮ ดูท่าทางพี่นางสบายใจจริงนะจริงนั่งชิลเลยอะ
คุณผู้ชมสังเกตไหมคะเวลาพูดจาเนี่ยสายตาแกยิ้มแกมีความสุขดูไร่ดูนาแกดูสิโอ้นะคะคุณผู้ชม
อืม อ้อ ค่ะ
ฟังฟังแบบนี้แฟนคลับอุ้ยเริ่มใจเสียแล้วพี่นางดูมีความสุขกับที่บ้านนอกจังเลยนะคะกลัวว่าพี่นางจะติดใจกับการใช้ชีวิตที่บ้านเกิดกลัวว่าจะวางไมค์ซะแล้วไม่ร้องเพลงให้แฟนฟังซะแล้วบันเทิงไทยรัฐก็เลยขอถามนิดนึงแล้วกันพี่นางจ๋าคิดจะวางไมค์ไหมหันหน้าเข้าวัดทำบุญไม่กลับมาร้องเพลงแล้วหรือเปล่า
อืม จ้ะ อืม ค่ะ จังเลยหรือเปล่า?
พี่นางยืนยันนะว่าโอ๊ยคงไม่ทิ้งงานเพลงแน่นอนงานเพลงนะฉันไม่ทิ้ง
ค่ะ อืม
พี่นางเนี่ยเพิ่งจะต่อสัญญากับแกรมมี่โกลไปคุณผู้ชม้
โอ
ห้าปีเต็มๆไปเลยค่ะเออแต่จะกลับมาจับไมค์นะสร้างความสุขกับแฟนๆอีกเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวรอดูกันนิดนึงแล้วกันนะอาจจะรอโควิดหายหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวไปฟังพี่นางจ้ะ
ยาวโลด ใช่
ถ้าพูดถึงอยากวางไม่อยากวางหรอกค่ะ แต่มันจะเป็นไปโดยปริยาย หนึ่งด้วยอายุเราสูงวัยขึ้น อายุเรามากขึ้น แต่ว่าเอาไว้ให้มันซาลงจริงๆก่อนค่อยว่ากัน
ค่ะ
ค่ะรอฟังได้
เออนะ
อืม
ไม่ยังไม่ทิ้งแต่ว่าก็มีทำบ้างพักบ้าง
ค่ะ
balance ชีวิตอีกอย่างหนึ่งพี่นางเขาก็ทำงานร้องเพลงอ่ะมาตลอดชีวิตคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ อืม ค่ะ ได้ฟังสัมภาษณ์เต็ม ๆ น่ะ แก enjoy มากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
แกน่าเอ็นดูมาก แกบอกว่า เนี่ยก็ทำงานกับแกรมมี่โกลด์อยู่ เขายังกรุณามอบงานให้แม่
โอ้น่ารัก
ถ่อม ถ่อมเนื้อถ่อมตัวนะเอ็นดูจริง
โอ้ ค่ะ
ๆ นะ อา คุณผู้ชมต่อเนื่องกันเลย